ฝนตกหนักมากเลยครับผม ทั้งฝนทั้งลมพายุ โอ้ ตอนนี้เปียกแล้วนะครับผม ดูบักโอบก็ทำอะไร บักโอบนอนเล่นน้ำฝนแล้วบักโอบ เตื้อม โอ้โห บักหล่าโอบบุญของเรา ลูกหล่า ลูกหล่านอนแช่น้ำแล้วนะครับผม ลูกหล่าโอบบุญ นอนแช่น้ำแล้วครับ ฝนตกหนักนะครับผม นอนแช่น้ำเลยลูกหล่า โอ้ย ฝนสาด ฝนเปียก ที่นอนเปียกแฉะหมดเลย ได้นอนแช่น้ำแล้วลูกหล่า โอ้ จะนอนได้ไหมนี่โอบนี่ จะนอนได้ไหมลูก นอนตรงไหนนั่น ไปนอนฝั่งนู้นมา ตรงนั้นสูงๆ น่ะ เออ นอนฝั่งนั้นสูงๆ น่ะ นอนอะไรฝั่งนี้ โอ้ย โอ้ย ลูกหล่าข่อย โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ เออ นอนฝั่งนั้นแหละ มันสูงอะ ฝั่งนี้มันแฉะลูก ขึ้นไปนอนฝั่งนั้นเลยโอบ โอ้ย แฉะเปียกลูกข่อยหมดแล้ว ฝนก็ฝนแรงเกิน ฝนแรงไม่พอ ฝนสาดด้วย เออ ไปนอนฝั่งนู้นนั่น นอนฝั่งนี้ไม่ได้หรอก มันเปียกหมดเลยนี่ มันแฉะหมดเลยนี่ เออ ไปนอนฝั่งนู้นลูก นู่นๆ ต้องนอนฝั่งนู้นนู่น เปียกหมดแฉะหมดแล้ว ไม่มีที่นอนแล้วโอบบุญ โอ้โห เปียกหมดเลย ฝนตกแรงมากๆ เลย หาที่นอนแล้วโอบบุญ นู่นเดินวนไปนู่นแล้ว เออ นอนไปก่อนลูก วันนี้นอนไปก่อนลูก เดี๋ยวก็ผ่านหน้าฝนแล้วแหละลูกเอ้ย